Amarin Tiwi.
หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวนช้อปปิ้งวีจองบูธ0901978310
เราต้องการซ่อนกุญแจพิเศษในห้องนี้จะซ่อนที่ไหนดี
คิดไม่ออก
ต้องทำไงครับ
ไม่รู้ ไม่รู้ หนูจะซ่อนกุญแจไว้ที่คอมพิวเตอร์จะได้ไม่มีใครหาเจอ
เออเห็นไหมเนี่ยคิดแบบดีไซเนอร์ละ
เราไปดีไซน์สไลม์ของชาบูที่จะมีชิ้นเดียวในโลกเลยดีไหมคะ
ค่ะ
พี่ใหญ่ท่าผ้าห่มของชาบูเลย Wave it wave it ว้าว
ช่วงเด็กฝึกงาน สนับสนุนโดยโฟร์โมสโอเมก้าสมาร์ทโกวันพลัส
อ๋อทำผมเป็นลอนเหรอ ว้าวเข้ารายการก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะ พบกับน้องชาบูในรายการหนูทดลอง Little Explorers เพื่อนๆเคยเล่นเกมกันไหมคะ น้องชาบูเนี่ยสงสัยว่าเกมเนี่ยเขาทำกันยังไงพี่อยากรู้ไหมคะ
พี่เพลรู้แค่ว่ามันมีอาชีพหนึ่งชาบูเขาเรียกว่า game designer เขาจะเป็นคนที่ออกแบบเกมพัฒนาเกมดูว่าเกมเนี่ยมันควรจะมีลูกเล่นอะไรแล้วก็ทำยังไงให้มันสนุกสนใจไหมล่ะ
สนใจค่ะ ชาบูขอพาน้องคนหนึ่งมาฝึกงานด้วยได้ไหมคะ
ก็ได้นะงั้นวันนี้เราลองไปฝึกงานเป็น game designer หรือนักออกแบบเกมกันดีไหม
ดีค่ะ
โอเคไปเลยปะ
ไปค่ะ ตอนนักออกแบบเกม
Game Designer คือคนที่เริ่มต้นจากไอเดีย แล้วเปลี่ยนให้เป็นเกมสนุกๆที่ทุกคนเล่นได้ วันนี้น้องชาบูจะได้ลองออกแบบด่านต่างๆ คิดไอเดียเอง และดูเบื้องหลังการทำเกมจริงๆ ไปพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
นี่คือพี่จำก่อนหน้านี้เราเล่นเกมกันอยู่แล้วน้องก็สงสัยว่าเอ๊ะใครกันหน้าเป็นคนสร้างเกมต่างๆก็เลยนี่เลยพามาเจอพี่จำจ้า
อืม
พี่จ๊าบเป็นคนออกแบบเกมเองเหรอคะ
ใช่ครับผมเป็นคนออกแบบเกมแต่ว่าเดี๋ยวขอเกริ่นก่อนละกันว่าจริงๆแล้วสายงานเกมเนี่ยเราไม่ได้ทำเกมคนเดียวเราต้องทำงานร่วมกับโปรแกรมเมอร์ทำร่วมกับ
อืม
artist ที่เป็นคนวาดรูปโปรแกรมเมอร์เป็นคนเขียนโปรแกรมเนาะดีไซเนอร์เป็นคนเหมือนแบบเอาชิ้นส่วนต่างๆที่โปรแกรมเมอร์ทำกับ artist ทำมาต่อรวมกันเราเคยต่อเลโก้กันเปล่า
เคยค่ะแดด
ใช่ไหมเลโก้มันก็มีเป็นชิ้นของมันแต่ทีเนี้ยเราจะต่อยังไงให้มันสวยนั่นแหละคือหน้าที่ของดีไซเนอร์เราต้องเข้าใจว่าชิ้นแต่ละอันมันทำหน้าที่อะไรกันบ้างแล้วมาประกอบกัน
การระดมความคิดหรือ brainstorm คือขั้นแรกของนักออกแบบเกมเลยค่ะ
เกมที่พี่จำทำนี่มันเป็นเกมอะไรยังไงบ้างเหรอคะ
เราก็ทำมาหลายเกมเราแต่เอาเกมที่แบบเหมือนดังสุดเราก็เหมือนมีแผนที่จะ port ลง PC อะไรอย่างเงี้ยแล้วกันก็คือชื่อว่าเกม Juji's Journey เป็นกระต่ายน้องกระต่ายเออกระต่ายสีชมพู
อ๋อ อ่า
เออ เด็กๆน่าจะชอบเพราะว่าจริงๆแล้ว target เราเนี่ยเราตั้งใจทำให้เด็กๆเล่นเลย
อ๋อโอ้โห ชาบูของเราก็คือจะได้ทั้งแบบลองดูว่า game designer เขาทำงานอะไรกันบ้าง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ยังมีโอกาสได้ลองเล่นเกมที่กำลังจะไปขายด้วยเหรอ
ใช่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 
เฮ้ย สุดยอดไปเลยอ่ะ สุดยอดไปเลยอ่ะอุ๊ยงั้นไปเริ่มกันเลยดีไหมคะพี่จำคะ
อ๋อดีเลยครับดีเลยครับ
แต่เดี๋ยวมีอีกคนนึงค่ะ วันนี้ชาบูเขาชวนจะมาฝึกงานด้วยเป็นน้องผู้ชายตัวเล็ก
หนูขอมาฝึกงานด้วยได้ไหมคะ
โอ้ตามสบายเลยครับ
อยู่แถวๆนี้ค่ะ เดี๋ยวลองไปหาน้องกันดูดีกว่าเนาะ
เย้
ไป
ไปค่ะไปค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
อาเธอร์อยู่ไหนนะ
เอ้า
อ้าว
มานั่งเล่นเกมอยู่ตรงนี้นี่เอ
สวัสดีค่ะ
อ้าว
ง
ผม
เจ้าขานี่คะเด็กฝึกงานที่หนูบอก
โอเคสวัสดีอาเธอร์
นี่ค่ะ วันนี้พาเด็กฝึกงานมาสองคนเลยค่ะพี่จำ
อยากไปทำงานลูก
อยากไปทำงานแล้วเราไม่ต้องฝึกเราจะไปทำงานเลยใช่ปะ
อยากเล่นเกมเลย
อ่า
อยากเล่นเกมเลย
อ่า
step แรกคือเราอยากให้น้องๆรู้ว่าแก่นของเนื้องานเนี่ยว่า game designer จริงๆแล้วเราต้องทำอะไร เราก็เริ่มจากให้น้องๆลองเล่นเกมที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเนาะรู้จักปล่อยยิงฉุบไหมครับ Rock Paper Scissors
ใครรู้จักเกมเป่ายิงฉุบบ้าง
อาเธอร์เล่นเป็นไหมครับ
เด็ก
อ่า
อันนี้คืออะไร
เหมือนกัน
คอร์ส
ขอชนะอะไรครับขอชนะอะไร
นี่คืออะไร
ตัวสนับตั้งไก่
ขอชนะไก่เออ
เออ มาเล่นเกมเป่ายิงฉุบแข่งกับพี่ชาบูนะโอเคไหม
อ่ะ
อยากกินยาปากกระเป๋ายิงฉุบ
หนึ่ง อ่ะอย่างนี้ใครชนะใครชนะ
เสมอ
เสมออ่ะโอเคลองใหม่อ่ะลองอีกทีหนึ่ง
ลองใหม่ลองใหม่
อยากยิงยาปากกระเป๋ายิงฉุบ
กระเป๋า
อันนี้ใครชนะ
ก็
เออ
หนูอ่ะมีสูตรลับ
สูตรลับคืออะไรครับ
อะไรอ่ะ
แต่หนูไม่บอกน้องเออเธอร์เดี๋ยวน้องเออเธอร์ทำก็คือ
มีสูตรลับด้วย
เดี๋ยวค่อยบอกไม่อันนี้มันบอกไม่ได้เดี๋ยวค่อยบอกตอนน้องเออเธอร์ไม่อยู่
อ่ะ อืม
โอเคเดี๋ยวกระซิบไปกันอะไรอ่ะ เกมมันชื่อค้อนกระดาษกรรไกรใช่ไหมคะก็ต้องออกค้อนก่อน ถ้าแพ้
อ่ะ
ให้เริ่มใหม่เลยเป็นค้อนกระดาษกรรไกรเหมือนเดิมถ้าชนะก็เป็นกระดาษแล้วก็กรรไกร
น่าสนใจน่าสนใจนี่แหละจริงๆเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างเรื่องค้อน
นี่จะได้ยินนะ
กรรไกรกระดาษ
เอ้ยได้ยินด้วย
เธอ
เขามีสูตรลับอะไรอ่ะ
เกียบกิบเกียบกิบ
อ๋อ
เราจะลองเอาไอคอนกรรไกรกระดาษมาเป็นตัวอย่างของการทำงานจริงของดีไซเนอร์ตอนนี้เรามีโจทย์ละอยากจะทำให้เป่ายิงฉุบเนี่ยมันดูแบบ น่าสนใจมากขึ้นอ่ะจริงๆเราไม่จำเป็นต้องทำให้เป่ายิงฉุบมันสนุกขึ้นก็ได้เราแค่เปลี่ยนแบบถ้าไม่เอากรรไกรกรรไกรมันดูน่ากลัวไปเราจะเปลี่ยนกรรไกรเป็นอะไร
อ๋อ อ่ะแล้วครับถ้าเราไม่มีค้อนกรรไกรกระดาษเราเป็นอย่างอื่นได้ไหม
เออ
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอพี่ชาบูล่ะ
เปลี่ยน
เออเอาอะไรที่มันเกี่ยวกับตุ๊กตา
ไขควง
เอาไปจิ้มกระดาษ
อ่ะโอเค
สมมติถ้ามีคนออกกระดาษมีคนออกไขควง
ยังยิง กระเป๋ายิงสูงไม่ไข่
เอาไขควงไปจิ้มกระดาษ
น้องบอกไม่มีไขควง
ไขควงก็ชนะ
อ๋อ
เออ
ไม่มีไขควง
เพิ่มได้ไหมเพิ่มได้ไหม
อืม
ไม่ได้ดิไม่ได้ดิ
อ๋อก็ต้องมีแค่สามอย่างเหรอ
ต้องทำเจ้าตัว
อ๋อมันเป็นกติกาใช่ไหมลองอีกสักเกมไหมคะ
เอา OX ไหม
เฮ้ย
OX ไหม
นี่กระดาษมีกระดาษ
อ่ะไหนวาดตารางให้พี่ดูสิ
อาเธอร์กับพี่ชาบูเล่นแข่งกันนะ
พี่เริ่มก่อน
เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องมีกฎก่อนว่าใครจะเป็นคนเริ่มก่อนเริ่มหลัง
อ่ะมีกฎก่อน
ที่เธอ
มันต้อง ปักกระเป๋ายิงฉุบเปล่า
เออ
อย่า ยิงยาปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ อันนี้คืออะไรมีปะ ชนะทุกอย่าง
หรอ อ้าวไหนพี่อาเธอร์บอกมี3อย่างอันนี้คืออะไรครับ
เออ เห็นป่ะเราเริ่มเป็นดีไซเนอร์เราสร้างกฎขึ้นมาเองนะเนี่ย
จริงๆอันนี้มันมีในสมัยโบราณนะ
อ่ะชาบูเขียนให้พี่ก่อนเอาช่องไหน
รู้ขอเริ่ม
อ่าอ่ะต่อไป
โอเคสวยมากอ่ะทีนี้อาเธอร์บอกพี่มาจะลงช่องไหน
จะลงช่อง
มันจบไม่ได้ละเห็นป่ะอย่างนี้มันจบไม่ได้ละต่อไปเนี่ยแหละเราต้องมาวิเคราะห์กันว่าทำไงให้ชาบูกับอาเธอร์สนุกกันทั้งคู่เราก็ต้องมาดูว่า target group ของเราเนี่ยคือใครก็จริงๆเราเพื่อให้เห็นภาพเมื่อกี้เป็นแค่เป็น
อยากไปทำเกมนี้
warm up ให้เด็กๆเฉยๆทีนี้เรามาดูว่าของจริงที่เกมที่พวกเรากำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นแบบเกมในคอมพิวเตอร์เนาะว่าเป็นยังไงแล้วก็น้องๆเองชาบูเองกับอาเธอร์เองสามารถช่วยพี่ได้ยังไง
คือเดี๋ยวจะให้น้องๆได้เล่นเกมจริงที่พี่จำทำเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ทางทีมงานที่มาทำ
ได้เล่นเกมจริงด้วยสนใจไหม
เย้
โอเค งั้นไปลองเล่นเลยได้ไหมคะ
ได้ครับผมได้ครับได้ครับ
โอเคป่ะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เกมที่พี่และเพื่อนๆกำลังทำอยู่เนาะชื่อว่า Juji's Journey อ่ะลองกดดูว่าดูซิว่าอาเธอร์จะเข้าใจไหมเนี่ยคือเราต้องไปเรื่อยๆเหมือนมาริโอเนาะมันก็จะมีอุปสรรคมากมายแล้วดูดิว่าตอนเนี้ยอาเธอร์เขาติดปัญหาอะไรอยู่
ไปแล้ว
อ่ะเห็นป่ะผ่านละอ่ะดูดีนะดูดีนะ
อ่า ไปไป
กระโดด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 
ไปต่อไปต่อ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สุดยอด ยังไงต่อ
แล้วยังไงต่อคะ
เนี่ยก็ไปนี่ต่อใช่ป่ะไปนี่ต่อ
เราจะไปต่อได้กระโดดแล้ว
ใช่อ่ะเนี่ยนะชาบูสังเกตน้องดีๆนะเขาเล่นตรงนี้ไม่ผ่านถ้าเราอยากจะทำเกมให้เด็กเล็กๆเหมือนอาเธอร์เล่นเราต้องทำอะไรต่อเราต้องทำให้มันง่ายขึ้นหรือเปล่า
ต้องทำให้ตรงนี้เป็นสไลเดอร์
เออเห็นไหมเนี่ยคิดแบบดีไซเนอร์ละ
เฮ้ยสไลเดอร์
แต่ต้องระวังเผื่ออาจจะลื่นแล้วก็ตกลงไปได้
อ่ะ ใช่
สลับให้พี่ชาบูลองเล่นบ้างได้ไหม
ยากเกินไป
กระโดดกระโดดแล้วก็พุ่งออกไป B B สองครั้งหนึ่งสอง
โอ้ยไม่ขึ้นอ่ะ
ลองให้มันง่ายขึ้นยังไงดีนะพี่ลองให้มันกระโดดสูงมากๆกระโดดให้มันสูงมากๆพร้อมกับ
มีตัวช่วย ว้าว
dash ทีเดียวไปสุดเลยดีไหม character dash
คือวิ่งไปจบด่านเลยอย่างเงี้ยคือวิ่งไปจบด่านเลยอย่างเงี้ย
เออ เออ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไง distance เป็น10 นะเดี๋ยวลองดูซิเป็นไงเมื่อกี้ลองปรับค่าให้ละอ่ะเดี๋ยวลอง
เกมอะไรนะ
ดูซิว่าเล่นเราจะเป็นยังไง
กระโดดดิ กระโดดสิ เห็นปะง่ายขึ้นไหมที่ปรับให้แบบกระโดดทีไปเลย
โอ้โห
อ่ะกระโดดกระโดดกระโดด
สูง
กระโดดอีกทีนึงครับ
จะโดดได้ไหม
ว้ายอ่ะสลับให้พี่ชาบูลองเล่น
อ่ะสลับ เมื่อกี้เราปรับ
ทำมันยาก
กระโดดได้สองครั้งด้วยนะ เนี่ยกระโดดทีสูงแบบผ่านได้หมดเลย
ไม่มีผ่านได้
ไม่ลง
ยังไงดี อย่างเมื่อกี้อ่ะลองเล่นแล้วคิดว่าถ้าเราจะทำเกมสำหรับเด็กอายุเท่าชาบูเนี่ยเราควรจะต้องปรับยังไงให้เหมาะสมเพราะตอนเนี้ย
หนูคิดว่าปรับบันไดให้บันไดไต่ขึ้นไป
อ๋อให้มีบันไดขึ้นไป
เพราะไม่ไต่
อาเธอร์ล่ะ
ไม่ได้
อาเธอร์อยากให้เป็นยังไงครับ
อยากให้มันมีลิฟต์
โอ้โห
มีลิฟต์โอเค
เดี๋ยวต่อไปจะเอาไอเดียเด็กๆไปปรับใช้ในเกมจริงๆเลยเหรอคะพี่จำ
อืม ใช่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 เออไหนๆเรา
เดี๋ยวมาดูต่อว่าจะเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่า
ใช่
ช่วงหน้าไปติดตามกันต่อนะคะ ว่าหลังจากที่น้องๆได้ลองออกไอเดียกันไปแล้ว เกมจะน่าเล่นแล้วก็สนุกขึ้นไหม หรือว่าจะยากกว่าเดิมกันนะ ห้ามพลาดค่ะ
เราต้องการซ่อนกุญแจพิเศษในห้องนี้จะซ่อนที่ไหนดี
คิดไม่ออก
ต้องทำไงครับ
ไม่รู้ไม่รู้ หนูทดลอง Little Explorers
ก่อนหน้านี้น้องชาบูกับน้องอาเธอร์ได้ลองออกไอเดียในเกมต่างๆ รวมไปถึงเกมของพี่จำด้วย ไปดูกันว่าจะสนุกขึ้นยังไงได้อีกบ้างนะ
อ่ะหลังจากเนี้ยเมื่อกี้เราไปวิเคราะห์ feedback ไปดู
อยากให้มันมีลิฟต์
ว่าอาเธอร์อยากให้มันมีลิฟต์เนาะแล้วก็มาดูว่าอ่ะถ้าเราใส่ลิฟต์ไปเนี่ยมันจะเหมาะกับเด็กอย่างอาเธอร์เด็กอายุแบบ4-5 ขวบอะไรอย่างงี้ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนี่คือลิฟต์เนาะให้ดูว่าลิฟต์ทำงานไงลิฟต์คือเราต้องกดสวิตช์ก่อนแล้วลิฟต์มันจะขึ้นไป
อาเธอร์ใส่ลิฟต์ตามที่อาเธอร์บอกแล้วอะ
อ่ะทีนี้ใครจะเป็นคนลองก่อนให้ชาบูลองก่อนไหม
รู้
อ่ะต้องกดลิฟต์ก่อนแล้วเรารีบกระโดดขึ้นไปที่แท่นลิฟต์ อย่าโกงเราอุตส่าห์ใส่ลิฟต์มาแต่ชาบูไม่ใช้
ทำไมเธอไม่ใช้ลิฟต์ล่ะจ๊ะ
เออ
งั้นให้น้องลองเล่นบ้าง
ยาก
ให้น้องลองเล่นบ้างให้น้อง
เอาแสดงว่าใส่ลิฟต์ไปยังยากใช่ไหมโอเคเมื่อกี้สิ่งที่ผมเองสังเกตก็คือเด็กเนี่ยไม่เหมาะกับจอยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น touch screen ให้อาเธอร์ลากกระต่ายแทน
เฮ้ย
ซึ่งเดี๋ยวเจอกันแน่ในเวอร์ชันมือถือเร็วๆนี้
เพราะ Game Designer ไม่ได้แค่คิดทีม แต่ต้องกล้าปรับกล้าทดลองว่าอะไรจะทำให้เกมสนุกขึ้นจริงค่ะ
ต่อไป
นะ
เป็น task ที่เราอยากจะให้น้องๆช่วยอย่างอันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องสมุดอันนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีการตายเกิดขึ้นเป็นแบบเป็นพื้นที่ให้เราสำรวจอ่ะเนี่ยลองคุยดูก็ได้นี่เป็นตัวอะไรอ่ะ
ที่สุด
เป็นแกะเราต้องการให้น้องๆเนี่ยมาช่วยเราในการซ่อนของเราต้องการซ่อนกุญแจพิเศษในห้องนี้จะซ่อนที่ไหนดี
คิดไม่ออก
คิดไม่ออกเลยเหรออ่ะถ้าคิดออกไหมครับ
คิดไม่ออกครับ
ต้องทำไงครับ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เจติก
ทำการดื่มน้ำหน่อยได้ไหม
โฟร์โมสต์โอเมก้าสมาร์ทโกวันพลัสนมกล่อง UHT รสอร่อย ที่มีสารอาหารสำคัญอย่าง DHA สูงถึง 27 มิลลิกรัม สฟิงโกไมอิลิน และวิตามิน B12
คิดออกแล้ว หนูจะซ่อนกุญแจไว้ที่คอมพิวเตอร์
โอเค
จะได้ไม่มีใครหาเจอ
เราก็จะหยิบกุญแจเมื่อกี้กุญแจเวทมนต์สีแดงๆเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็ลากไว้ที่อยู่หลังคอมพิวเตอร์ปุ๊บอ่ะกดเล่นเห็นป่ะมันก็คืออยู่หลังๆนี่เห็นไหมเห็นไหม
แล้วชาบูจะซ่อนไว้ที่ไหน
เด็กๆ คิดลื่นไหล พร้อมเรียนรู้และสร้างสรรค์ได้เต็มที่ในทุกวันกับ f o r m o d Omega Smart Go 1 Plus ค่ะ
โอเคก็จากเมื่อกี้เนาะเราได้ดีไซเนอร์น้อยๆของเราอาเธอร์เสนอว่าอยากให้ซ่อนไว้ที่ไหนเราก็เลยมาซ่อนไว้ที่หลังคอมพิวเตอร์นี้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวเราและทีมงานไม่ว่าจะเป็น artist โปรแกรมเมอร์เนี่ยเขาจะมาช่วยกันว่าแบบเนรมิตว่าเอ้ยถ้าเราซ่อนไว้ที่คอมพิวเตอร์เราต้องทำยังไงให้คนเล่นพยายามหาได้จนเจอก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเนี่ยไอเดียของดีไซเนอร์ฝึกงานตัวน้อยๆของพวกเราเนี่ยจะไปอยู่ในเกมจริงหรือเปล่าแต่ตอนนี้ประทับใจมากแต่ละคนไอเดียสร้างสรรค์มาก
ชาบูหาวันนี้พอมาฝึกงานกับพี่จำแล้วเป็นยังไงบ้างลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็รู้สึกว่าสนุกค่ะ
อ่ายากไหมอ่ะ
แต่ว่าก็ยากอยู่นะตรงกระโดดอะ
ไม่ยาก
เราคิดว่าเราจะเป็น game designer แบบพี่จำได้ปะ
ก็จะได้นะ
เออ
ถ้าอยากรู้หรือเพื่อนๆทางบ้านนะคะเขาอยากเป็นดีไซเนอร์ต้องทำยังไงบ้างเหรอคะ
คุณสมบัติที่ดีของ game designer คือช่างสังเกต เราต้องเป็นคนช่างสังเกตว่าแบบคนนี้ชอบตรงนี้คนนี้ไม่ชอบตรงนี้อะไรอย่างนี้เนาะแล้วหลังจากนั้นก็ฝึกพื้นฐานในการสื่อสารกับคนอื่นให้รู้เรื่องซึ่งง่ายๆเลยสมมติเราจะคุยกับโปรแกรมเมอร์ให้รู้เรื่องอย่างน้อยเราต้องรู้ว่า basic ในการเขียนโค้ดเขียน programming เขียนยังไงเพราะถ้าเกิดเราไม่รู้เราก็จะสื่อสารกับเขาได้ยาก มันง่ายเนาะมันง่ายง่ายง่ายมันง่ายจริง
หนูก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่ามันมีอาชีพแบบนี้ด้วย ขอบคุณพี่จามากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ก็ได้ไอเดียดีจากน้องเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ
อ่ะแท็ก อ่ะอาเธอร์
ช่วงหน้าน้องชมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
ตามความฝันลงมือทำแล้วเสริมพลังด้วย f o r m o d Omega Smart Go
สนับสนุนโดยโฟร์โมสโอเมก้าสมาร์ทโกวันพัท
สนับสนุนโดยอมรินทร์เบบี้แอนด์คิดแฟร์จองบูธ 0856614629
เราไปดีไซน์สไลม์ของชาบูที่จะมีชิ้นเดียวในโลกเลยดีไหมคะพี่ใหญ่ท่าผ้าห่มของชาบูเลย
ค่ะ
Wave it wave it ว้าว
หนูทดลอง Little Explorers ช่วงเด็กพาเที่ยว
ที่สุขุมวิท 49 มีสถานที่หนึ่งซ่อนอยู่ค่ะ ที่เด็กๆ จะได้เป็นนักออกแบบของเหลววิเศษ วันนี้น้องชาบูจะพาไปหาคำตอบกันค่ะ
เพื่อนคะน้องชาบูอะพาเพื่อนๆมาหมู่บ้านแห่งความลับที่ทั้งเหนียวทั้งหนึบนี่เลยค่ะ เพื่อนสลามวิวค่ะ น้องชาบูเนี่ยได้ยินมาว่าน้องชาบูจะได้ทำสลามเป็นของตัวเองด้วย ไปดูกันค่ะตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูอยากมาทำสลามค่ะ
อยากมาทำสไลม์ Slime View ยินดีต้อนรับนะคะน้อง
ชาบูค่ะ
ชาบูโอเคค่ะ ชาบูค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวพี่ลันดาจะพาน้องชาบูไปเริ่มรู้จักตั้งแต่ว่าสไลม์คืออะไรก่อนนะคะ ดีไหมคะ แล้วก็ที่นี่เราจะได้ทำสไลม์ด้วยตัวของเราเองเลยนะคะ จะได้ออกแบบสไลม์เองด้วยแบบ full experience ทำทุกอย่างเลยดีไหมคะ
อ๋อ
โอเค งั้นเดี๋ยวไปแต่งตัวก่อน
ค่ะ
นะคะ พี่แอนด้าขอนำเสนอสไลม์บ่อยักษ์ที่มีที่เดียวเลยที่นี่
ว้าว
นี่คือเจ้าสไลม์และเขามีชื่อเรียกด้วยนะคะ Thick and Glossy Thick ก็คือหนาๆ
กลอสซี่
แล้วก็ Glossy ที่มันจะมีความมันวาวแบบนี้นะคะ เขาสามารถทำ bubble อันใหญ่แบบนี้ยืดออกมาแบบนี้ได้ใหญ่มาก
อ๋อ
ได้ยาวมาก
โอ้โห
แล้วก็ทำ bubble อันใหญ่แบบนี้ได้ด้
โอ้ โอ้ยเก่งอะ
ว ย
เก่งมากดูคนทำดูคนทำบ้า
โอ้ยในขอลองหนึ่งสองสามเก่งมาก โอ้โห เราไปดีไซน์สไลม์ของชาบูที่จะมีชิ้นเดียวในโลกเลยดีไหมคะ
ค่ะนี่ค่ะ
พร้อมหรือยัง โอเคค่ะ
นี่ค่ะ
ไปขอเชิญด้านนี้ค่ะ
ว้าว
ตรงนี้ค่ะเราจะเรียกว่าเป็นเครื่องดีไซน์สไลม์ค่ะ อันดับแรกค่ะ ชาบูจะต้องช่วยพี่ลันด้าเลือกว่าสไลม์ของเรามาจากไหนดีนะ
หนูเอากาแล็กซี่ค่ะ
กาแล็กซี่ใช่ไหมคะอ่ะ
ว่าหนูอยากใส่กากเพชรลอยๆเยอะๆเลยค่ะ
โอเคได้เลยค่ะ
เย
โอ้เค ถ้าพร้อมแล้วกด O ค่ะ ที่นี่มีให้เลือกทั้งหมด 8 texture ค่ะ เมื่อกี้ที่เรารู้จักเป็น thick and glossy ค่ะ เหมือนกันเลยแต่อันนู้นใส่สี อันเนี้ยพี่แน่ไม่ได้ใส่สี เพื่อให้เราเห็น texture ความต่างมากที่สุด
โอ้ย เหมือนเลย
อันต่อไปค่ะเป็นกาวใสเหมือนกันแต่ว่าเราใส่
อุ้ย มันขุ่นกว่า
snow ใช่ เพราะเราใส่ผงหิมะเข้าไปค่ะ มันก็จะมีความขุ่น แล้วก็เราเรียกสิ่งนี้ว่า jelly slime อันนี้เป็นใส่ snow เหมือนกันค่ะ แต่ว่า snow คนละแบบ อันนี้จะมีความเป็น cotton candy แบบนี้
ดูคนละจัก
เหมือนขนมสายไหม
โอ้ย
นุ่มแล้วก็ยืดแบบนี้เลยดูสิคะ
ไม่มีวันติดมือ
อันนี้จะไม่ค่อยติดมือเหมือนกันค่ะ นี่แต่ว่าอันนี้เขาจะทำ bubble ไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าเราใส่ผงหิมะเข้าไปเยอะมาก แต่ว่าเขาจะมีความเป็นใยๆเหมือน spider web แบบนี้
เยสไปเดอร์
แบบนี้เลยนุ่มมาก เราเรียกเขาว่า cloud slime ค่ะเพราะว่ามันจะเหมือนก้อนเมฆที่อยู่บนท้องฟ้าเลยค่ะ
ชาวสลาม
นี่เห็นไหม cloud slime
ที่หนูก็ชอบอันนี้นะ
ถึงเวลามาทำสไลม์ของตัวเองแล้วนะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้เลือก texture อะไรไปคะ
Galaxy Sky
Galaxy Sky เป็นชื่อสไลม์ของชาบูอันนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราเลือก texture อะไรไปคะจำได้ไหมคะ Cloud
คลาว
Slime texture Cloud Slime เป็นแบบไหนคะ เป็นยืดยืดเป็น spider web ใช่ไหมเอาโอเค
ยู ใช่
เอาล่ะ เป็นสไลม์ที่เป็น texture พิเศษมากเพราะว่าใช้กาว2ชนิดเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นกาวใสค่ะ กาวตัวที่เราใช้
ค่ะ
ชาบูช่วยตวงกาวจนถึงเส้นสีดำอันนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เก่งมาก โอเค อ่ะ และเราก็จะเทกาวที่เราได้เรียบร้อย กาวสีขาวเราจะใช้ที่เส้นสีเขียวตรงนี้ค่ะนิดนึงเหมือนเดิมเลย
ค่ะ
ชื่อ
พอ
โอเค อ่ะ แล้วก็เทได้เลยค่ะ คนให้กาวทั้งสองตัวเข้ากันค่ะ เราจะค่อยๆหยดสีลงไป 3 หยดค่ะ บีบให้เป็นหยดนะ 1 2 3 โอเค
คน
นี่เอาคนให้เข้ากันนะ คนให้เข้ากันนะ
กดกว่า
เก่งมากได้กลิ่นไหมคะ นิดนึง หอมมากเลยแต่ว่าอันนี้กินได้ไหมคะ กินไม่ได้นะคะ เป็นสไลม์โอเคไม่ใช่เราทำจากกาวนะ
ค่ะ
อันนี้ค่ะ เป็น snow powder เป็นผงหิมะเทียม ที่เราจะใส่ลงไปในสไลม์ของเราด้วยนะคะ อันนี้มันจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็น snow จริงๆเลยค่ะ แค่ไม่เย็นเท่านั้นเองนี่ใส่เข้าไปใน ถ้วยผสมของเราเลยค่ะ หมดเลยนะ 1 2 3เอาไม้พายคนค่ะ จนกว่า snow ของเราจะกลายเป็นสีม่วงเลยนะ ต้องมี activator ด้วยเป็นส่วนประกอบสำคัญมากๆที่ทำให้กาวจับตัวกันกลายเป็นสไลม์ค่ะ
อะไรเหรอ
เก่งมาก ใหญ่เท่าผ้าห่มของชาบูแล้วค่ะ ใหญ่เท่าผ้าห่มของชาบูเลย Wave it wave it ว้าว ไม่ขาดด้วย เก่งมาก ไปแล้วไปเลือกของตกแต่งเพิ่มไหมคะ จับสองมือแบบนี้นะ แล้วเราก็ยืดออกข้างๆแบบนี้ ว้าว นี่ไง Galaxy Slime ของหนู สไลม์ถ้าเราเล่นเสร็จแล้วเราต้องใส่กระปุกปิดฝาแน่นสนิทตลอดเวลานะคะ อ่ะ อันนี้หนูตกแต่งข้างบนสไลม์ของหนูได้เลยค่ะ
แล้วก็มีช้าง อุ้ย
ดีไซน์เองเลย
เสร็จแล้วค่ะสำหรับฝีมือน้องชาบู
เก่งมาก โอเค ปิดฝาได้เลยค่ะ อย่าลืมนะปิดฝาทุกครั้งนะคะ แล้วก็เวลาที่เล่นสไลม์ค่ะ อย่าลืมล้างมือให้สะอาด
ค่ะ
แล้วก็เล่นบนโต๊ะที่สะอาดสะอาด แต่ว่าไม่เล่นบนพรม ไม่เล่นบนโซฟาของที่บ้านเพราะมันอาจจะติดได้ โอเคไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะน้องชาบูสนุกไหมคะวันนี้
สนุกมากที่สุดเลยค่ะเพราะน้องชาบูอยากทำสลับเองมาตลอดเลย
ภูมิใจด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าหนูบอกพี่อันดาว่านี่คือสไลม์ก้อนแรกที่หนูทำด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจ ต้องมาที่ไหนบ้างเหรอคะ
ตอนนี้ที่ Slime Ville มีทั้งหมด 2 สาขา ก็คือที่สุขุมวิท 49 ที่นี่นะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ Slime Ville Studio ค่ะ จะอยู่ที่ชั้น 6 ของ Central World ค่ะ ที่เพิ่งเปิดใหม่เลย แล้วก็ขอข้อมูลได้นะคะที่ช่องทางของ IG Facebook แล้วก็ที่ Line Official เป็น @slamville.th ค่ะ
Slime Ville ไม่ใช่แค่ที่เล่นนะคะ แต่มันคือที่ที่ความคิดสร้างสรรค์กลายเป็นจริงได้ค่ะ
ขอบคุณน้องชาบูที่มาสนุกร่วมกันกับพี่ลนาวันนี้นะคะ
หนูก็ขอบคุณพี่ลันด้ามากเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ หวังว่าจะได้กลับมาหาพี่ลนาอีกนะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณ
ว่าสลามหมดอายุเมื่อไหร่จะมาหาค่ะ
ได้เลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เราเป็นบริการใหม่ที่เราเพิ่งเปิดเลยก็คือเราเรียกว่าเป็นสลามคลินิกค่ะ เหมือนถ้าสลามป่วยสลามมีปัญหาแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทิ้งเขาเหมือนแบบเล่นกับเขาได้อีกนานๆก็เหมือนพาเขากลับเข้ามารักษากับพี่ๆ Slime Master ได้นะคะ
หนูขอบคุณพี่ลันด้ามากเลยนะคะ ที่มาสอนการทำสลามแถมยังสอนหนูการวาดสลาม
ยินดีมากเลย
ค่ะ สัปดาห์หน้าน้องโชว์จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย อมรินทร์ Baby and Kids Fair เปิดให้จองบูธแล้วนะคะ งานแฟร์สินค้าเพื่อแม่ลูก วันที่ 26-29 มิถุนายนนี้ ที่ไบเทคบางนา รีบจองกันได้เลยนะคะ 085-661-4629 เช้าหมด เดี๋ยวจะหาว่าน้องชมพูไม่เตือนนะคะ หนูทดลอง Little Explorers
Amarin Tiwi.